Apple อัปเดต Magic Mouse Magic Keyboard และ Magic Trackpad ใช้ ยู เอส บี ซี แล้ว Apple อัปเดต iOS แปดจุดหนึ่ง iPadOS แปดจุดหนึ่ง macOS Sequoia สิบห้าจุดหนึ่ง watchOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อินโดนีเซียออกคำสั่งแบน iPhone 16 ทุกรุ่นห้ามขายในประเทศ Apple ชนะคดีฟ้องมาซิโม ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple อัปเดต Magic Mouse Magic Keyboard และ Magic Trackpad ใช้ ยู เอส บี ซี แล้ว นอกจากเปิดตัว iMac Chip เอ็ม สี่ แล้ว Apple ก็อัปเดตอุปกรณ์เสริม Magic Mouse Magic Keyboard และ Magic Trackpad มาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี ทั้งหมดแทนที่พอร์ต Lightning แบบเดิมด้วย โดย Magic Mouse และ Magic Keyboard ใหม่จะมีมาในกล่องพร้อมกับการซื้อ iMac Chip เอ็ม สี่ ด้วยสีที่คู่กันกับเครื่อง ส่วน Magic Trackpad เป็นตัวเลือกเพิ่มเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท Apple ยังอัปเดตอุปกรณ์เสริมที่ขายแยกต่างหากในสีดำและสีขาว มีรายละเอียดดังนี้ Magic Mouse สีขาวหรือสีดำ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Magic Keyboard สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท Magic Keyboard พร้อม Touch ไอ ดี สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท Magic Keyboard พร้อม Touch ไอ ดี และปุ่มตัวเลขสีขาวหรือสีดำ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท Magic Trackpad สีขาวหรือสีดำ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท Apple ยังขายอุปกรณ์เสริมที่เป็นพอร์ต Lightning ต่อไป คือ Magic Keyboard พร้อมปุ่มตัวเลข ส่วนสินค้าได้หยุดขายผ่านช่องทางออนไลน์แล้ว ที่มา Apple Apple อัปเดต iOS แปดจุดหนึ่ง iPadOS แปดจุดหนึ่ง macOS Sequoia สิบห้าจุดหนึ่ง watchOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง รวมทั้งอัปเดตความปลอดภัย iOS เจ็ด ด้วย Apple ออกอัปเดตระบบปฏิบัติการทั้งหมดได้แก่ iOS แปดจุดหนึ่ง iPadOS แปดจุดหนึ่ง macOS Sequoia สิบห้าจุดหนึ่ง ซึ่ง สาม ตัวแรกนี้มีของใหม่สำคัญคือ Apple Intelligence นอกจากนี้ยังออกอัปเดตระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์อื่นด้วย รายละเอียดดังนี้ iOS แปดจุดหนึ่ง มี Apple Intelligence เฉพาะรุ่นที่รองรับ นักพัฒนาเข้าถึง เอ็น เอฟ ซี ได้ในไทยยังไม่ได้ iPhone Mirroring รองรับ Drag and Drop Apple Music รองรับ TikTok Camera Control สลับไปกล้องหน้าได้ AirPods Pro สอง รองรับเครื่องช่วยฟัง บันทึกเสียงสนทนาโทรศัพท์ได้ และแก้ไขบั๊กและความปลอดภัยหลายอย่าง รวมทั้งปัญหาเครื่องรีสตาร์ทเอง iPadOS แปดจุดหนึ่ง มี Apple Intelligence ชิป เอ สิบเจ็ด Pro หรือ เอ็ม หนึ่ง ขึ้นไป ปรับปรุง Control Center AirPods Pro สอง รองรับเครื่องช่วยฟัง ตัวเขียนลายมือ Scribble รองรับการสั่งงาน Siri macOS Sequoia สิบห้าจุดหนึ่ง มี Apple Intelligence รุ่น เอ็ม หนึ่ง ขึ้นไป iPhone Mirroring รองรับ Drag and Drop watchOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แก้ไขบั๊กและความปลอดภัยทั่วไป visionOS สองจุดหนึ่ง แก้ไขบั๊กและความปลอดภัยทั่วไป ที วี โอ เอส สิบแปดจุดหนึ่ง ปรับปรุงการใช้งานทั่วไป HomePod สิบแปดจุดหนึ่ง ปรับปรุงการใช้งานทั่วไป iOS สิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง และ iPadOS สิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง แก้ไขความปลอดภัยสำหรับอุปกรณ์รุ่นเก่า หรืออุปกรณ์ที่เลิกใช้ iOS เจ็ด ต่อ macOS Sonoma สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง และ macOS Ventura สิบสามจุดเจ็ดจุดหนึ่ง แก้ไขความปลอดภัยสำหรับ Mac ที่ไม่ได้อัปเดตเป็น Sequoia ที่มาใน ทู ไฟว์ Mac อินโดนีเซียออกคำสั่งแบน iPhone 16 ทุกรุ่นห้ามขายในประเทศ รัฐบาลอินโดนีเซียออกคำสั่งห้ามขาย iPhone 16 ทุกรุ่นในประเทศ รวมทั้งสินค้าที่ Apple เปิดตัวพร้อมกันคือ Apple Watch Series สิบ ด้วย โดยกระทรวงอุตสาหกรรมของอินโดนีเซีย ให้เหตุผลว่า Apple เคยให้คำมั่นเรื่องการลงทุนในประเทศวงเงิน หนึ่งร้อยเก้า ล้านดอลลาร์ แต่ถึงตอนนี้ Apple ยังลงทุนไม่ครบตามจำนวนที่บอกไว้ประมาณ เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ทางอินโดนีเซียบอกว่าพร้อมอนุญาตให้สินค้าขายในประเทศได้อีกครั้ง เมื่อ Apple ได้ลงทุนในประเทศครบตามจำนวนที่เคยแจ้งไว้ ซึ่งรวมทั้งฝ่ายวิจัยพัฒนา Apple Academy ถึงตรงนี้คงมีคำถามว่าแล้ว iPhone 16 ที่ซื้อจากต่างประเทศ โดยเฉพาะกรณีของนักท่องเที่ยวจะกระทบหรือไม่ ทางอินโดนีเซียระบุว่านักท่องเที่ยวสามารถนำ iPhone 16 ที่เปิดการใช้งานส่วนตัวแล้วเข้าประเทศได้คนละไม่เกิน สอง เครื่อง หากนำไปขายต่อจะมีความผิดตามกฎหมาย กรณีนี้ยังอนุญาตไปถึง iPhone 16 ที่ส่งพัสดุมาจากต่างประเทศด้วย เพราะไม่ได้เกิดจากการขายในประเทศ Apple แจ้งประเด็นนี้เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วว่า บริษัทยืนยันการลงทุนในอินโดนีเซีย รวมทั้งจะนำ iPhone 16 และสินค้าใหม่อื่นขายในประเทศโดยเร็วที่สุด ที่มา The Straits Times และ ไนน์ ทู ไฟว์ Mac Apple ชนะคดีฟ้อง Masimo ละเมิดสิทธิบัตรการออกแบบสมาร์ทวอทช์ได้เงินค่าเสียหาย สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ประเด็นระหว่าง Apple กับบริษัทอุปกรณ์การแพทย์ Masimo มีคดีที่แยกจากเรื่อง Masimo ฟ้อง Apple โดยกรณีแยกคือ Apple ก็ฟ้อง Masimo เช่นกัน เรื่องละเมิดสิทธิบัตรว่าสมาร์ทวอทช์รุ่น ดับเบิลยู หนึ่ง และ Freedom ของ Masimo ละเมิดสิทธิบัตรการออกแบบของ Apple คณะลูกขุนของรัฐบาลกลางออกคำตัดสินว่า Masimo ละเมิดสิทธิบัตรการออกแบบของ Apple จริง โดย Apple จะได้รับค่าเสียหาย สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินที่ต่ำที่สุดในการจ่ายค่าปรับคดีละเมิดสิทธิบัตร เพราะทนายของ Apple บอกว่าคดีนี้บริษัทไม่ต้องการเงิน แต่ต้องการให้สินค้านี้หยุดขาย อย่างไรก็ตาม Masimo ออกแถลงการมองว่าบริษัทเป็นผู้ชนะจากคำตัดสิน เพราะไม่ครอบคลุมมาถึงสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ของบริษัท ขณะที่ Apple ก็บอกว่าคำตัดสินนี้เป็นการป้องกันนวัตกรรมของ Apple สำหรับลูกค้า อย่างไรก็ตาม นั่นคือเรื่องคดีสิทธิบัตรการออกแบบ เพราะคดีสำคัญระหว่างสองบริษัทนี้ยังดำเนินอยู่คือ Masimo ฟ้อง Apple ว่า Apple Watch ละเมิดสิทธิบัตรตัววัดออกซิเจนในเลือด ทำให้ Apple ต้องขาย Apple Watch รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ตัดฟีเจอร์นี้ในอเมริกา และยังมีผลมาถึง Apple Watch รุ่นปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย ที่มารอยเตอร์ หรืออุปกรณ์สมาร์ทโฮมตัวใหม่ของ Apple จะเป็นฐานมีหน้าจอเอียงคล้าย iMac จี สี่ มาร์ค โกแมนแห่ง Bloomberg รายงานข่าวลือสินค้าใหม่ Apple ประจำสัปดาห์ในจดหมายข่าว Power On โดยเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอุปกรณ์สมาร์ทโฮมที่เรียกกันว่า HomePod แบบมีหน้าจอ ข้อมูลของกอแมนบอกว่า หน้าตาของอุปกรณ์จะคล้ายกับ iMac จี สี่ ใช้ชิป เอ สิบแปด รองรับ Apple Intelligence หน้าจอขนาดประมาณ iPhone สอง เครื่องต่อกัน ไม่ใหญ่มาก ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส Apple ตั้งเป้าขายราคาไม่สูง เพื่อให้อุปกรณ์นี้ไปอยู่ตามบ้านมากที่สุด และสามารถผลักดันระบบปฏิบัติการใหม่ Home โอ เอส ได้แพร่หลาย ส่วนที่ทำให้คล้าย iMac จี สี่ คือฐานของหน้าจอ ก็แมนบอกว่าหน้าจอจะทำมุมเอียงจากฐาน ซึ่งทำให้รู้สึกถึง iMac จี สี่ ที่มา Bloomberg ภาพจาก Wikipedia iFixit แกะ iPad mini เจ็ด พบปัญหาหน้าจอเด้งสั่นลดลง แต่ฮาร์ดแวร์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร iFixit เผยแพร่คลิปแกะ iPad mini เจ็ด รุ่นใหม่ โดยประเด็นสำคัญในการตรวจสอบคือ Apple ได้ปรับปรุงปัญหาหน้าจอเด้งสั่นเวลาเลื่อนจอ หรือปัญหา Jelly Scrolling ที่พบใน iPad mini หก ไปหรือไม่ เพราะ Apple ไม่ได้อัปเกรดสเปคของหน้าจอ ยังใช้ Liquid Retina ความละเอียด สองพันสองร้อยหกสิบหกคูณหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เท่าเดิม ก่อนหน้านี้มีรีวิวจากคนที่ได้ทดสอบใช้งาน iPad mini เจ็ด ก่อน ซึ่งความเห็นค่อนข้างหลากหลาย แต่โดยรวมบอกว่าปัญหาหน้าจอเด้งสั่นลดน้อยลง หรืออาจสังเกตเห็นได้ยากขึ้น เดิม iFixit คาดว่า Apple อาจแก้ไขบางอย่างใน controller ของหน้าจอ เช่น หมุนวางตำแหน่งใหม่ให้เกิดเหตุการณ์จอเด้งเมื่อใช้งานแนวตั้งน้อยลง แต่พบว่า controller ยังคงวางในตำแหน่งเดิม iFixit จึงมองว่า Apple น่าจะแก้ไขบางอย่างที่ตรวจสอบไม่ได้ที่ฮาร์ดแวร์เพื่อลดปัญหานี้ ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ